อาจารย์วีระยืนยันตามเดิมวันนี้ก็คือขีดเส้นตายภายในเวลาบ่ายโมงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
จะมีการ
ก็ต้องเข้าไปถึงเวลาบ่ายโมงถ้าเผื่อทาง รัฐบาลยังไม่เคลียร์นะครับอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อวานเนี่ยนะครับถ้าเคลียร์ เขมรออก นะครับ74ไร่ไล่เขาออกไปให้หมด นะมันยังมีเวลานี่ยังเหลือตั้งหลายชั่วโมงเนี่ยกว่าจะถึงบ่ายโมงก็ทำทันนี่ถ้าจะทำจริงๆนะครับ เพราะว่ามันแผ่นดินไทยนะเราไม่ได้ไปไล่เขมรในแผ่นดินเขมรนะครับอันเนี้ยนะอย่าไปออกข่าวมั่วเนี่ยข่าวมันไปสับสนบางคนก็ยังไปเข้าใจว่าผมจะบุกเขมรดูดิครับไปออกข่าวอย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับมันไม่ใช่ แผ่นดินไทยครับแล้วไม่เกี่ยวกับเส้นเขตแดนเลยนะครับบ้านหนองยาแก้วก็เช่นกันครับ25ไร่เอาเขาออกผมก็กลับเลยครับนะพวกเราก็กลับเลย เราก็ไม่เข้าไปหรอกครับแต่ถ้ารัฐบาลไม่ทำ ประชาชนก็ต้องทำครับเพราะว่า มันเป็น อะไรอะความรับผิดชอบของรัฐบาลนะครับที่ผ่านมาเนี่ยหลายสิบปี นะมันไม่ใช่เรื่องที่จะมากล่าวหาภาคประชาชนเลยนะครับว่าภาคประชาชนเนี่ยจะมาก่อกวนจะมา อะไรอะสร้าง ปัญหา ไอ้คนสร้างปัญหาคือรัฐบาลครับ รัฐบาลนั่นแหละเป็นตัวปัญหา ปล่อยให้เขมรอยู่มาได้ยังไงครับ40กว่าปี นะประชาชนนี่ไม่ใช่คนสร้างปัญหา นะครับอย่ามาโทษประชาชนเราก็ให้เวลาไม่รู้จักเท่าไหร่แล้ว นะปีนี้เราก็ให้เวลามาไม่รู้จักเท่าไหร่แล้ว นะครับ อย่ามาโทษครับ <laughs> อย่ามาโทษประชาชน
พี่วีระถ้าเกิดว่าบ่ายโมงทหารยังไม่ผลักดันชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่กิจกรรมที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นลักษณะ
นะ ผมก็เดินเข้าไปผมก็ขอเดินเข้าไป นะครับอย่าขวางผม
ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ให้เข้าพื้นที่อะค่ะ
ไม่ให้เข้าผมก็จะเดินเข้า
เดินเข้าไปทำอะไรบ้างครับอาจารย์นะ
เอาก็ผมบอกแล้วผมจะเดินเข้าไปรื้อไปไล่
อืม อืม
<laughs> นะครับ
ตอนนี้มีเครื่องจักรเข้าไปด้วยไหมพี่วีระ
เนี่ยผมก็เตรียมมาแล้วเนี่ยรถแมคโครผมมาแล้ว
เอามาพอดีเลย
รถแมคโครรถแทรกเตอร์ผมเตรียมมาแล้ว
ถ้าสมมติวันนี้มีการบังคับใช้ กฎอัยการศึกอะไร
ก็ไปจับเขมรก่อนแล้วค่อยจับผม ผมยอมให้จับแต่ต้องไปจับเขมรให้หมดก่อน แล้วจับผมต้องใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม เพราะคนที่ทำผิดคือเขมรทำผิดมานานแล้วนะครับกฎอัยการศึกไม่เห็นไปจัดการกับเขมรได้เลยแม้แต่คนเดียว แล้วถ้าจะจับผมผมยอมให้จับ แต่ ทหารก็ต้องไปอ่านกฎหมายพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก 2497 ให้ดีเสียก่อนมาตรา 2 ระบุว่าไงว่าจะประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย หมายถึงว่ามันมีภัย แล้วใครเป็นภัยผมถามหน่อยวีระเป็นภัยเหรอกับประเทศไทย แล้วเขมรที่มันมาแย่งแผ่นดินไทยมันไม่ใช่ภัยเหรอ ใช่ไหมครับเขมรครับคุณต้องไปจัดการเขมรคุณจับเขมรก่อนแล้วจับผมผมยอม เท่าเทียมกันครับจะดำเนินคดีก็ต้องดำเนินคดีกับเขมรก่อนแล้วดำเนินคดีกับวีระวีระยอมครับเอาเลย
พี่วีระหากว่าเราเข้าไปในพื้นที่แล้วเอาเครื่องจักรอะไรเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ทำให้ก่อเกิดความวุ่นวายหรือบานปลายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ เอาแผ่นดินไทยหรือเปล่าล่ะครับ ผมเข้าไปแผ่นดินเขมรไหม
แผ่นดินไทยก็จริงแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามแบบไม่ให้เกิดความวุ่นวายไม่ให้มีการยั่วยุอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ให้เกิดความวุ่นวายเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปจัดการกับเขมรสิครับ จัดการกับเขมรหรือยังครับ ถ้ายังไม่จัดการกับเขมรเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องนะที่จะมากล่าวหาว่าประชาชนไทยก่อความวุ่นวาย
แล้วนอกจากตัวอาจารย์วีระที่จะเข้าไปแล้วมีมวลชนเข้าไปด้วย
ผมก็ไม่รู้ใครจะเข้ากับผม ผมก็ไม่รู้นะครับ
ถ้าเกิดว่าช่วงที่เขาเข้าไปแล้วจะเข้าไปให้เกิดความรุนแรงระหว่างตัวภาคเอกชนเองกับตัวทหารด้วย
ถ้าทหารไม่ทำร้ายผมนะ ไม่ทุบตีผมเนี่ยผมก็ไม่ป้องกันตัว
อืม
ผมใช้คำนี้แล้วกัน
ครับ
ผมไม่ทำร้ายทหาร แต่ถ้าทหารตำรวจทำร้ายผมผมก็ต้องป้องกันตัว ตามสมควรแก่เหตุ
ครับอาจารย์ทราบที่ทางตำรวจเตรียมกำลังพศมาด้วยใช่ไหมครับ
ไม่รู้
อืม
เขาก็ยังไม่ได้บอกผมเขาจะเตรียมกำลังหรืออะไรก็เรื่องของเขานะครับ
อืม
แต่ผมบอกแล้วนะครับ ถ้าจะใช้กฎอัยการศึกกับผมก็ต้องใช้ กับเขมรก่อน เขมรที่ทำความผิด นะใช้กับเขมรก่อนแล้วก็มาใช้กับผมผมไม่ว่าเลยแต่ไม่มี สิทธิ์ที่จะมาใช้กับผมโดยที่ละเว้นเขมรนะ ผมก็ไม่ยอม นะผมไม่ยอมนะบอกก่อน ถ้าจะมาใช้กฎอัยการศึกกับผมเนี่ยกับประชาชนคนไทยที่รักชาติเนี่ย ที่จะมาทวงคืนอธิปไตยของชาติเนี่ยแต่ละเว้นพวกเขมรเนี่ยผมไม่ยอมนะครับอย่างนั้นมันถือว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัตินะครับ
โอเคโอเคค่ะพี่วีระ
เดี๋ยวก็รอนะครับเดี๋ยว
ค่ะได้
บ่ายโมงผมเข้าเลยนะครับบ่ายโมงตรงผมเข้าเลย คือเจ้าช่วงนี้ถ้าทางทหารจะมาเจรจาอะไรกับผมก็มาเจรจาช่วงนี้ <laughs> นะยังพอมีเวลาที่จะเจรจากัน